สวัสดีครับวันนี้ผมก็ทำเครื่องนะครับผมทำเครื่อง รถกินน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นคลิก150ครับ เป็นคลิก150นะครับ นี่ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ไอตอนที่ทำอยู่เนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับผม เนี่ยก็มีเสื้อสูบพร้อมสับนะครับพร้อมสับเปลี่ยนได้เลยนะ เป็นเสื้อสูบ150นะครับ ไซส์ 57.3 มิล นะครับโดยประมาณนะเท่าของเดิมมันนั่นแหละนะ คลิก150แล้วก็เนี่ย ลูกสูบของเดิม แล้วก็น้ำมันเครื่องพี่เขาเนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเองนะ เหลืออยู่น้อยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดู เห็นนะ เหลืออยู่แค่นี้นะนี่นะ หมดแล้วใช้เวลาประมาณ 7-8 วันนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละน้ำมันเครื่องหมดเกลี้ยงเลย นี่ก็เปลี่ยน ซีล น้ำมันเครื่องให้นะซีลฝาครอบวาล์วให้นะครับ นี่ตอนนี้กำลังเดินเบาเครื่องรถอยู่ อาจจะเสียง เครื่องอาจจะดังหน่อย นะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูหม้อน้ำก่อน ถ้าหม้อน้ำมัน ใช้งานปกติมันก็โอเคนะครับผม นะ แล้วก็โอลิง นะโอลิงตัวนี้แหละโอลิงปั๊มน้ำเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้นะครับ ตามไอ้นี่เลยสเปค เนี่ย สะพานรองโซ่ตัวล่างนะครับนี่ของเดิม ก็กรอบแบบนี้นะมันก็จะ หักออกได้แบบนี้เลย นะ เดี๋ยวรอดูไอ้นี่ก่อน ทุกอย่างปกติดีนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับแป๊บหนึ่ง ดูน้ำก่อน พอเราทำเสร็จปุ๊บเราต้องมา ไล่ดูหม้อน้ำนะครับว่าหม้อน้ำเนี่ยมันมี ปัญหาไหมความร้อนที่มัน ปล่อยลงมาด้านล่างเนี่ยจากบนลงมาล่างเนี่ย มันปล่อยลงมาไหมนะครับแล้วเส้นข้างล่างเนี่ยมันร้อนไหมนะครับ เนี่ยตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะเริ่มจะผ่าน นะครับผมน่าจะได้แล้วแหละ นะเครื่องเงียบกริบเลย เนี่ยวิทยุของรถเป็น นี่นะกระเป๋าแกร็บ เนี่ย ที่เขาอยู่แถวๆอะไรนะพี่ แสมดำ มาจากแสมดำนะครับนี่นะ คลิก150นะครับ คลิก150ทำเป็น150เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แปลงเป็น160แต่อย่างใดนะ150เป็น150อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำ150เป็น160ก็ ลอง ถามมาได้นะอาจจะใส่ลูกโตถึงลูก60มิลได้ นะครับผมอันนี้แค่งานแปลงเฉยๆนะครับ นี่อันนี้ลูก 57.3 มิล นะครับประมาณเท่านี้เนี่ยก็ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับผมในการซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องก็รอรับได้นะครับไม่เกิน1วันนะครับไม่ถึง1วันหรอกประมาณครึ่งวัน ครึ่งวันกว่าๆนี่แหละ นะ ทำไปเรื่อยๆลีลาทำช้าไปหน่อยนึงนะครับผม นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว นะ ใครสนใจซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องก็แวบมาได้นะครับผมเลย ทำแล้วก็รอรับได้เลยนะครับผมโอเคครับใครสนใจเรื่องใดก็ทักมาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายวิดีโอประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับ